น้ำพริกแม่ ต้องกินคู่กับไข่เจียวครับผมนี่ เมีย request ขอน้ำพริกแม่ครับ ราดไปกับข้าวร้อนๆได้เลย โอเค น้ำพริกแม่และไข่เจียว ธรรมดานี่ไข่เจียวแฮมกลัวไม่พอเลยโทษเพิ่มไปอืม แค่นี้ก็ตึงๆแล้วครับ ไปแล้ว
ค่ะ
อ้าว อ้าวถุงไปไหนวะ เต็มหน้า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 เต็ม
เฮ้ย
ผิดเบอร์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 
ไม่ผิดเพราะแสงแกนั่นแหละ
ขับรถดีๆค่ะเจอกันค่ะ
ค่ะ
แต่งตัวแต่งตัวไปทำสวนทำสวนทำสวน ตัวเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าขี่รถดีๆนะ
ไป
เจอกันค่ะ ไม่ลืมอะไรนะ
เสียงดังเลย
จ้ะ บ๊ายบาย